แล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผม
ช่างเดี่ยว ชาแนล ครับผม
<laughs> โทรศัพท์เพิ่นพังนะครับ โรงน้ำนะครับ โทรศัพท์มันฮ้อนบอกลุงเดียว
ตกน้ำเลยแหละ
มันอยากอาบน้ำนะเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีพี่ปานมาด้วยนะครับ มาช่วยนะครับ
ไป ใส่เบ็ดลายแล้วตก
เรามาดูอัปเดตนะฮะห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ
ถ้าเราสต็อปสต็อปไว้แล้วก็ทางว่าที่นั้นขั้นตอน
อืมนะครับ
ทางมุบานก็ได้ทาง
เรามาดูฝั่งโน้นนะครับโอ้ สะท้อนแสงนะครับ ผมก็ เปลี่ยนนะเปลี่ยนจุดนะฮะ สีแดงมีแรงเดินเขาบอกสีเขียวกดหมอนนอนอยู่ไหนนะครับ <laughs> เราก็ย้ายที่นะครับ วันนี้ก็มาช่วยกันนะครับ ลุยเต็มที่นะครับ นี่
หน้าตาเขาหล่ออยู่คุณผมทรงผมเขาหล่ออยู่วะ
<laughs> นะรอรอรอ
หล่ออยู่วะเออ
รอ
ยังคือ
แม่น
ยังคือเก้าบอกลุงเดียว คอมรอ
ให้ไปแน่เนาะ แล้วบอลลูกบาง เห็นว่าผมมีโทรศัพท์อะไร นี่ถ่ายรถ เมื่อถ่ายของเขา ถ่ายผมแน่ครับผมโทรศัพท์ เดี๋ยวเก็บ
วันพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บ
เก็บเงินสักพักก่อน
รายละเอียดนะครับ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ
ขึ้นได้บ่ได้ก็ขึ้นขึ้นบ่ได้ก็บอกครับให้ภาพบรรยายครับ
<laughs>
แต่ตัว
วันนี้มาสี่คนนะครับ เก็บวันละเล็กวันละน้อยนะครับ ใครสนใจติดต่อช่างเดี่ยวได้นะครับ <laughs> รับทั่วอาณาจักรบอกลุงเดียว
ทั่วโลก
เอา
ไฟดับ
เมื่อสักครู่นะครับเห็นรถซาลีน่าผ่านมาทางนี้นะครับ
ทางไหน
มันกลับบ้านแล้ว
โอ้บ้านแล้ว
น่าจะพาน้องไปหาหมอ นะครับ หรือว่าแวะซื้อส้มตำยายจุ นะครับ
ว่า
<laughs> น่าจะคาดว่า
ผมทำงานทำงานนี้ เดี๋ยวจบงานนี้จะทำจะจะเก็บเงินไว้ทำคอก
คอกอย่างนะ คอกสุนัขนะครับ
คอกลูก
<laughs>
จะเอาลูกกลับบ้าน ซื้อเหล็กซื้อตะแกรงซื้ออะไรมาทำคอก
ระวังเด้ดื้อคือโนอาเด้
ฮะ
ดื้อคือโนอาเด้ ลุงเดียวเอาตัวใดนะ
แล้วแต่เพิ่นสิให้ วันนี้ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
ถ้าเอาตัวเมียนะนิสัยคือเหมือนอ้วน
ฮะ
ตัวเมียเนี่ยนิสัยคืออ้วน ถ้าจะเป็นตัวผู้นะ คือโนหมดทุกตัว เพราะว่าพลังงานของไอ้ตัวผู้นะจะหลายกว่าของตัวเมีย วันนี้โนอาวยังไม่เห็นหน้านะฮะ <laughs> เมื่อเช้าได้ยินเสียงเรียกนะครับ ตั้งแต่เช้านะฮะสงสัยอยากจะออกมาแว้นอีกแล้วนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมปล่อยตั้งแต่เที่ยงนะฮะ ถึงบ่ายสองนะฮะ เรียกหาไม่เจอนะสุดท้ายนะครับไปเจอที่หน้าบ้านนะฮะนอนนะฮะหมดพลังนะฮะชาร์จแบตนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้านะครับลุงเดี่ยวนะครับมาตั้งแต่หกโมงนะครับ ลุงเดี่ยวจะกลับหนึ่งทุ่มบ่
ห้าโมง
ฝั่งนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็แสงเข้านะครับ เรามาดูวิธีการนะฮะ การทำของฝ้านะครับ ว่านะฮะ เก็บน็อตไปเก็บน็อตมานะฮะ ใส่กระเป๋าตัวเองสุดท้ายนะครับไปถึงเถียงลุงศรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับที่มาช่วยลุงเดี่ยวนะครับ พรุ่งนี้ก็มาอีกนะครับ เอาให้เสร็จนะครับ ปุ๊บนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับเจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ